ฮ่าผ่อนคลายได้สักที
ปิดหนังสือเร็วเข้า
ทำไมเธอเข้าไปซ่อนอยู่ในนั้นได้ล่ะ
มันเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของฉันน่ะซูซี่ฉันพยายามเข้าไปในจักรวาลคู่ขนาน
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ยังไม่ได้เลยหนังสือเทพนิยายไม่ได้ผลกระจกก็ไม่ได้ผลเหมือนกันฉันได้แค่หัวโนเท่านั้น
เธอได้ลองไปที่ชานชาลา9 เศษ 3 ส่วน 4หรือยัง
ว้าวตื่นเต้นจังเธอมีตั๋วเหรอ
เดี๋ยวนะ ที่จริงมันง่ายมากเลย เธออยากไปที่ไหนล่ะ
ที่อย่างบิกินี่บอททอม
งั้นสายการบินฝีมือซูจะพาเธอไปที่นั่นเอง
เป็นเที่ยวบินที่รวดเร็วจริงๆแล้วสถานที่ที่มีชื่อเสียงทั้งหมดนั่นอยู่ที่ไหน
อย่ารีบร้อนสิแซมมี่ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับสู่บิกินี่บอททอม
ล้อกันเล่นเหรอมันก็แค่แผ่นโฟมนี่
อีกไม่นานหรอกขั้นแรกเราจะใส่ทรายของจริงลงในก้นทะเล เราจะผสมทรายกับกาวเพื่อให้ดูเหมือนโคลน ปิ๊บปิ๊บหลีกหน่อยเมือกมุ้งมิ้ง ฉันคิดว่าฉันลืมบอกเงื่อนไขไปข้อหนึ่งคือเราต้องทำมันขึ้นมาเอง
ฟังดูเหมือนโปรแกรม Work and Travel เลย <laughs> ฉันเอาด้วย
เยี่ยมแต่เราต้องเอาอุปกรณ์อื่นมาให้เธอใช้แทนพลั่วนะ
เห็นด้วย
บิกินี่บอททอมของเราจะทำมาจาก ดินน้ำมัน
โอ้แม่เจ้าแป้งสับปะรดของสพันจ์บ็อบคือสิ่งแรกที่เราจะทำ
ใช่เราจะใช้ไม้บรรทัดธรรมดาทำรอยบากเล็กๆ
ซูซี่ถ้าอยากได้เท่าไหร่ฉันจะซื้อเอง
ไม่จำเป็นเธออยู่ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่าถ้าอยู่แบบแออัดได้อะนะ
ซูซี่เธอทำให้มันใหญ่กว่านี้ไม่ได้หรอ
<sighs> เธอน่าจะบอกตั้งแต่ก่อนหน้านี้สิแต่ถ้าเธอต้องการมากขนาดนั้นแล้วก็
โอเคฉันเปลี่ยนใจแล้วเรามาทำให้อันนั้นให้สมบูรณ์แบบกันดีกว่า แรงเงาสักหน่อยจะทำให้มันดูสมจริงมากขึ้นดูนี้สิ เธอลองดูได้นะ
มาลงมือกัน ว้าวเธอพูดถูกทุกคนมันออกมาดีมากเลย
ทุกคนมาทำหน้าต่างด้วยกันเราจะเอาดินน้ำมันมาต่อกัน ควรใช้เครื่องปั้นดินน้ำมันดีกว่านะ และนี่คือผลลัพธ์
ฉันก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะแล้วฉันก็ทำหน้าต่างมาด้วยเหมือนกัน
ดีมาก
พวกมันดูเหมือนส่องแสงได้เลย
สพันจ์บ็อบสะสมของไว้ที่บ้านมากมายเขาก็ชอบทำงานฝีมือเหมือนกัน
ทุกคนดูเหมือนว่าเราจะได้ค้นพบครั้งใหญ่แล้ว เราจะติดประตูกับบ้านตอนนี้เราก็เชิญแขกมาได้แล้ว
เธอพูดอะไรนะบ้านยังไม่เสร็จเลย
ไม่เอานะแซมมี่อย่าหัวร้อนสิ
เธอก็รู้ว่าเราหัวร้อนในบิกินี่บอททอมไม่ได้ใช่ไหม
เอาล่ะเจ้าเนิร์ดงั้นเราก็ติดปล่องนี้กับบ้านเพื่อให้ปล่อยฟองน้ำแทน ชาวบอททอมยินดีต้อนรับสู่บ้านสับปะรดอันโด่งดัง
บ้านสับปะรดแต่ไม่มีใบเดียนะเธอล้อกันเล่นอยู่เหรอสู
อ๋อใช่แล้วเอาล่ะเราต้องทำใบก่อน มาทำให้ชิ้นนี้เป็นรูปร่างและขนาดต่างๆกัน แล้วเราก็จะแรงเงา ง่ายๆแค่นี้
ฉันจะร่วมด้วยศิลปินเมือกช่วยได้เสมอ ซูซี่เธอทำอะไรนะฉันบอกว่าไม่ต้องจัดสวนไง
แล้วถ้าเป็นการตกแต่งกลางแจ้งล่ะ
ดีกว่าเยอะเอาล่ะมาเริ่มกันเลย ทำสวนใต้ทะเล ชีวิตช่างดีจริงๆโอ๊ยอะไรกันเนี่ย
เธอไม่รู้หรอกเหรอ โอเครอแป๊บนะแล้วเดี๋ยวฉันจะบอกใบให้
ฉันน่าจะต้องไปเปลี่ยนชุด
สวัสดีคุณช่างปั้นดินน้ำมันคราวนี้มันอะไรกัน
เธอเคยเห็นช่างปั้นชื่อดังไหมล่ะพวกเขาต่างก็ไว้เครากันทั้งนั้นแหละ
ว้าวฉันก็น่าจะไว้เคราด้วยเหมือนกันนะ
ไม่ต้องหรอกฉันจะจัดการเรื่องงานปั้นให้เธอเอง
เพื่อนๆตอนนี้จำบ้านหลังนี้ได้หรือยังมีใครอยู่ในบ้านหลังนี้กัน
บ้านของสควิดวอร์ดมันดูคล้ายเป็นรูปปั้นขนาดยักษ์จากเกาะอีสเตอร์เลย
ใช่คุณหนวดยาวมีจิตวิญญาณศิลปินฉันก็เหมือนกันฮึบเยี่ยม มาเติมดวงตาใต้คิ้วนาๆกันดีไซน์นี้เท่สุดๆเลย
บริการประตูดินน้ำมันรอสักครู่นะครับ ติดตั้งประตูเรียบร้อย
ไงฉันทำงานที่ดีไซน์ประตูทะเล <laughs> มาตกแต่งให้มันดูเหมือนไม้กัน
และสุดท้ายมาติดลูกบิดประตูกัน เอ๊ะสูงไปตรงนี้เหรออ่าฮะ เพื่อนๆมาดูยอดเยี่ยมมากเลยกดไลค์ให้เราด้วยนะ
บริการ Delivery เราจะส่งบ้านหลังนี้ไปยังที่หมาย
ซูซี่ข่าวด่วนฉันก็จะย้ายมาเหมือนกัน
โอเคเข้าใจแล้วเธอจะอยู่ใต้หินเหมือนแพทริกสตาร์หรอตอนนี้บ้านในอนาคตของเธอดูธรรมดาเกินไปให้ฉันจัดการเองนะ และ ตอนนี้เราต้องการก็แค่การออกแบบเพิ่มเติมนิดหน่อย
อย่างใบพัดอากาศพายุน้ำพัดมาได้จากทุกทิศทาง เสร็จแล้ว
นี่เป็นบ้านที่มินิมอลที่สุดที่เราเคยทำเลยแต่มันก็ดูดีอยู่
คุณครับคุณพร้อมที่จะซื้อหนึ่งในบ้านเหล่านี้แล้วหรือยังเรามีตัวเลือกมากมายบ้านจากผลไม้บ้านจากหินและบ้านแบบง่ายๆสำหรับคนงบน้อย
ไม่รู้สิฉันอยากอยู่ในย่านที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้น่ะ
เรื่องนั้นเราจัดให้ได้ ดูทุ่งหญ้าที่น่าทึ่งนี่สิ
ว้าวดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้ฉันเริ่มอยากย้ายมาที่บิกินี่บอททอมแล้วมาพบกับเพื่อนบ้านใหม่ของฉันกันหรือที่จริงเราจะสร้างพวกเขาขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลย
มันดูน่ารักนุ่มนิ่ม ซูซี่เธอจะเอาเจ้านั่นมาแทนฉันงั้นเหรอ
เปล่าเลยไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
ก็นะ
นี่ก็คือแมงกะพรุนที่อาศัยอยู่ในสวนแมงกะพรุนดูจุดสีสันสดใสบนท้องของมันสิ
ระวังนะมันจะหันเหความสนใจของคุณด้วยจุดน่ารักพวกนั้นแล้วก็เข้ามาแทนที่คุณอย่าไปยุ่งกับมันล่ะทุกคน เห็นไหมทนแทบไม่ได้เลย
แซมมี่มาช่วยฉันทำแมงกะพรุนเยอะๆเลย
ก็ได้
เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งและกดติดตามเราจะทำต่อแล้วนะ
ซูซี่เร็วเข้าถ้าเราไม่ทำทุ่งนี้ให้เสร็จปะการังพวกนี้จะเกาะติดฉันไปเรื่อยๆ
ไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องนั้นไม่ได้ไปทุกคนเร็วเข้า เอาล่ะยินดีต้อนรับสู่ทุ่งแมงกะพรุนฮึบและฮึบ
นี่คือป้ายบอกสำหรับหน้าใหม่จะได้ไม่มีใครหลงอีก
ได้เวลาขยายอาณาเขตแล้วเรากำลังรอให้ชาวบอททอมมาที่นี่อีก
ใช่อะฮะขอโทษทีมีจองไว้เต็มแล้วอาจจะต้องรอจักรวาลหน้าเลย
เราควรทำงานฝีมือสพันจ์บ็อบอีกไหมกดไลค์ให้เราด้วยนะถ้าคุณอยากให้เราทำ ขั้นต่อไปก็แรงเงามาเริ่มกันเลย
ผ้าใบธรรมชาติงั้นเหรอโว้วตื่นเต้นจังฉันชอบความท้าทายใหม่ๆ
อ่ะแซมมี่ไม่เอานะมีที่ตั้งเยอะแยะ
ฉันเป็นศิลปินฉันทำตามแรงบันดาลใจ
อ้าวเถอะเราทำได้ดีแล้วทุกคนดูนี่สิ ตอนนี้เราก็เอาวางไว้ใกล้กับทุ่งแมงกะพรุนวิวสวยจริงๆ
ซูซี่ฉันพาชาวบิกินี่บอททอมมาล่ะสาหร่าย
สาหร่ายหรอ ดูไม่เห็นเหมือนเลย
ก็แง่ล่ะเพราะเราต้องทำมันขึ้นมาก่อนนี่ก็เห็นเห็นกันอยู่
โอเคไหนดูสิ เรียบร้อยอะไรแบบนี้ก็น่าจะใช้ได้
งั้นฉันจะทำขั้นตอนสุดท้ายเองทุกคนทำต่อไปนะ
ใครจะไปคิดว่าการปลูกสาหร่ายจะง่ายแบบนี้ กลายเป็นว่าเราไม่ต้องใช้ทะเลจริงๆด้วยซ้ำ
นี่คือเพื่อนบ้านใหม่ของเรา อย่าทะเลาะกันนะ
โอเคพูดว่าบิกินี่ มีอะไรผิดปกติอยู่นะ
ฮะทุกอย่างก็ดูโอเคนะน่าสนใจ ซูซี่เราลืมห่วงชูชีพ
ทำไมล่ะเธออยากทำเหมือนว่าเธอจมน้ำหรอ
ไม่ใช่ฉันหมายถึงห่วงชูชีพนั่นน่ะ
โอ้รู้แล้วถ้างั้นเราก็ต้องใช้ดินน้ำมันสีส้ม
ฉันเตรียมส่งห่วงชูชีพไว้แล้วเอาปากกามา
มันเสร็จแล้วนี่บิกินี่สะกดยังไงนะ
ก็เหมือนแซมมี่ไงตัวอักษรที่น่ารักไร้ที่ติฮะ
ฉันวันนี้ก็น่าจะโอเคนะแซมมี่
ซูซี่อย่าจักจี้ฉันสิ ฉันกำลังยกของหนักอยู่นะ
แซมมี่แต่ฉันไม่ได้แตะตัวเธอเลยนะบางทีมัน <gasps>
เอาออกไป เอาออกไป
แซมมี่วิ่งมานี่เร็วเข้า นี่เอาล่ะ จากนี้ก็ไม่อยู่ที่นี่นะ
ซูเธอคือฮีโร่ของฉัน ฉันคิดว่าฉันจะตายจากหนามแหลมของพวกมันซะแล้ว
<coughs> เธอรู้ว่าหอยเม่นพวกนี้ไม่เป็นอันตรายต่อเมือกใช่ไหม
แล้วเพิ่งมาบอกตอนนี้เนี่ยนะ
แล้วอดดูดราม่าของเธอเนี่ยนะไม่ล่ะ <laughs> เอาล่ะมาตกแต่งให้เสร็จกัน
ฉันจัดให้ ทุกคนอีกสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่บิกินี่บอททอมนะ
เยี่ยมจริงๆเลย
ซูซี่ฉันแก้ปัญหาได้แล้ว เราจะทำลายจักรวาลสพันจ์บ็อบเพื่อสร้างจักรวาลคู่ขนานเพิ่ม
ตอบคำถามมาก่อนดร.สเตรนจ์มาทำอะไรที่บิกินี่บอททอมกัน
ง่ายๆเขาแค่ ฉันลืมคิดเรื่องนั้นไปช่างเถอะ
ฉันจะต้องปกป้องบิกินี่บอททอมจากเธอ
เพื่อนๆเธอทำลายแผนของฉันกดไลค์ให้หน่อยเพื่อให้ฉันได้ชาร์จแบตเตอรี่แห่งความชั่วร้าย
<laughs> และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะแล้วเจอกันค่ะ